มาบอกเคล็ดลับวิธีทำให้ห้องน้ำเราไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ แล้วดูสะอาดตลอดเวลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยนะคะ ก็มีอุปกรณ์นะคะ ก็ใช้สบู่นะคะ สบู่แบบไหนก็ได้ที่เราชอบกลิ่นของเขานะคะ แล้วก็ยาสีฟันยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็แมสที่เราเอ่อไม่ได้ใช้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีแมสก็สามารถใช้เป็นตะข่ายถุงตะข่ายได้นะคะ ก็เดี๋ยวดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
Here, here, here's traffic
อันนี้ก็คือชอบชอบกลิ่นส้มนะคะ ก็เลยเลือกสบู่กลิ่นส้มนะคะ
Too.
ใครชอบกลิ่นอะไรก็เลือกได้เลยค่ะ
Hopefully tomorrow. Uh, ten oh eight, I am late. I might not get it tomorrow. All right, guys.
ถ้าไม่ใช้มีดที่หั่นหรือจะใช้เป็นที่ปอกมะม่วงหั่นก็ได้เนาะ จะได้ออกมาบางๆ
Very enjoyable night. Extremely enjoyable. I, I enjoyed it.
ใช้ที่ปอกเปลือกผลไม้อะค่ะ
Cheers.
ตอนแรกว่าจะเอามีดหั่นนะคะ แล้วทีนี้คิดว่าใช้ที่ปอกมะม่วงอันนี้จะง่ายกว่า
And thank you guys for everything.
เนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีลวดนะคะ ก็เดี๋ยวจะตัดของเขานิดเดียวจะเอาลวดตรงนี้นะคะ เอามาใช้ประโยชน์ ค่อยๆตัดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีลวดด้านในนะคะ แล้วก็เอาสบู่ใส่ไปเลยค่ะเห็นไหมคะ สบู่ใส่ไปเลย เสร็จแล้วเราก็เอายาสีฟันนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่เราชอบกลิ่นของเขานะคะ
Well, that's the irony of comedy is the irony, but it's like the beginning is the hardest part.
ก็เอายาสีฟัน
Usually the
ราดไปเลยค่ะ
part. Hey, I'm playing this level of Mario. I start, I jump over one Koopa Troopa, whatever. And then the end is like, Jesus Christ, I got thirty guys coming at me. Comedy's the opposite. The beginning is like, it's a gauntlet. It's just obstacles and it's like you said, open mics.
ค่ะ
You, I watch these famous comedians on Netflix, and you go,
แล้วก็เอาลวดนะคะ
this is all bombing at open mic. They're killing in, you know, Radio City. This is bombing at open mic. That's the weird part, Promised Land. And uh, I would say rehearse the shit out of it because you're gonna get frazzled up there. Everybody thinks, oh, this is good material. But you also forget about the other part of delivering it, having confidence,
อันนี้เราก็เอา
being likable,
มัดอย่างนี้ได้เลยค่ะ
having timing, having a cadence, figuring out who you are, figuring out what the audience thinks you are or how they
ก็เห็นไหมคะ ก็จะมัดหัวท้ายอย่างนี้นะคะ
go,
ก็เดี๋ยวไปดูวิธีขั้นตอน ต่อไปเลยค่ะ
why is you know, that's all they're now Not listen to up. It hurts.
แล้วก็เอามาแขวนไว้ใน
Your feelings gonna be hurt.
อ่างนี้นะคะ แขวนไว้ตรงไหนก็ได้ให้เขาไปโดนน้ำนะคะ
No,
ให้ลงห้อยไปในน้ำเลยค่ะ
bombing sucks, but bombing in front of other comedians is way worse because they know what just happened, and they could have saved you, and they didn't. So it's way worse.
แล้วเมื่อจากที่เราใส่ ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ เราแขวนเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เรามากดน้ำได้เลยค่ะ เวลาน้ำที่ออกมาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นความหอมของสบู่ของยาสีฟันที่เราใช้นะคะ แล้วช่วยชะล้างนะคะคราบสกปรกด้านในด้วยนะคะ ก็คือเอ่อจะทำให้ห้องน้ำของเรานะคะ ไม่มีกลิ่นอับนะคะ แล้วก็หอมด้วยค่ะ ก็ลองดูนะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะคะ